เสพหนัง
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราเลยนะครับกับรายการเสพหนังเหมือนเดิมตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 นะครับกับภาพยนตร์เปิดตัวเรื่องแสนสนั่นพันสั่นสู้ก็บอกได้เลยว่าอินฟลูเอนเซอร์กับนักแสดงเนี่ยมากันเพียบพร้อมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนักแสดงกันดีกว่าว่า แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยจะแต่งตัวแบบไหนมาแล้วก็มากันเยอะมากตามผมมาเลย สวัสดีครับพี่โจ๊ก
สวัสดีครับ แสนสนั่นพันสั่นสู้ครับ ก็เป็นหนังอารมณ์ดี เป็นหนังอารมณ์ดีที่มีครบทุกรสครับ และมีความเป็น loser ของครูมวยที่ตกอับ และมีความเป็นพิการการชกมวยมานมนาน
อ่า
คนหนึ่งก็เดินถอยหลังทั้งชีวิต อีกคนหนึ่งก็หูตึง อีกคนหนึ่งประสาทบนใบหน้าเนี่ยสวนทางกัน อารมณ์ดีก็จะร้องไห้ อารมณ์เสียก็จะหัวเราะเล่นยากมาก เพราะว่าคนอื่นเขาหัวเราะอยู่แต่เราต้องมาร้องไห้ หรือคนอื่นเขากำลังเสียใจหรือเราหัวเราะอยู่คนเดียว ยากครับยาก ผมว่าเป็นการเปิดเรื่องแรกของปีนี้ ผมว่าได้รับรอยยิ้มแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้ครับแสนสนั่นพันสั่นสู้ครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเสพหนัง
สวัสดีครับพี่ชิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แสบพันพันสันหน้าพันสันหน้าพันสันสู้
พันสันสู้ เข้าใจเพราะว่าตัวละครอะแค่ชื่อตัวละครผมยังจำไม่ได้เลยวันนี้ จริงๆมันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกครับก็คือแบบ feel good แบบเข้าไปดูไม่ต้องคิดอะไรเข้าไปดูออกมามีรอยยิ้มแน่นอนเพราะว่าอยากดูแบบนักแสดงอย่างพี่พี่เฟสเฟ่อย่างเงี้ยแค่ดูพี่พี่เฟสเฟ่ก็ joy แล้วครับใช่ขนาดผมอยู่ในซีนด้วยผมยังมีความสุขเลยครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนดูแฟนๆไปดูเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนจริงๆจริงๆมันก็เป็นหนังต้นปีครับแล้วก็ช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีภาพยนตร์อะไรด้วยแต่ว่าต่อให้มีเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งที่ถ้าใครเข้าไปดูต้องติดใจครับแล้วใครเข้าไปดูแล้ว
ไหม อ่า
enjoy แน่นอนแล้วบอกต่อแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย step แรกคือลองเข้าไปดูก่อนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอา
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่เรื่องนี้เหรอพี่
ไทย ใช่เรื่องนี้เลย
โอ้เราเต็มที่มากๆต้องบอกว่านักแสดงทุกคนผู้กำกับทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆครับผมพี่พิงรู้จักผมประมาณหนึ่งเขาเลยเอาผมเนี่ยไปเขียนเป็นตัวเขาสู้
อ๋อ
ครับ ผมเลยใช่ครับใช่แล้วอย่างนักแสดงใช้คำว่ารู้ใจพี่เราสนิทกันมานานมากก่อนที่เราจะถ่ายหนังด้วยซ้ำเรารู้จักกันมาก่อนนั้นนานมากมันเลย
การโบ๊ะบ้าการตบมันก็จะแบบเขา
สนิทกัน ครับ ใช่ครับตัดสินใจไม่ยากถ้าคุณอยากได้ความสุขสนุกสนานมารับจากผมไปครับผมด้วยการตีตั๋วเข้าไปดูครับผม
ครับของมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสพหนัง
สวัสดีครับพี่พิง
สวัสดีครับโอ้ยรู้สึกดีใจมากที่มันแบบว่าได้ฉายออกสู่สายตาประชาชนสักทีหนึ่งเราก็ปั้มกันมานานหนึ่งเนาะเรารู้สึกว่าเออดีจังเลยที่มีคนตอบรับได้เยอะแยะขนาดนี้ครับ
อ่า
ผมว่ามันยากตรงที่เราไม่รู้ว่าจะควบคุมว่าสุดท้ายและปลายทางมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่า
อืม
เรามักจะถ่ายจากสิ่งที่ไม่รู้ เป็นต้นว่าถ่ายกับตุ๊กแกอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ถ่ายกับเข็มที่มันปักหน้า เราไม่รู้ว่านักแสดงจะทนได้แค่ไหน เราไม่รู้ว่าระหว่างทางเขาจะระเบิดอะไรออกมาไหมเงี้ยแต่เราสุดท้ายเราก็ควบคุมมันออกมาได้ดีแบบว่าเออแล้วเราชอบจังเลยกับสิ่งที่มันออกมาผลลัพธ์ที่มันออกมาครับผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราอาจจะเครียดกันมาก
อ่า
เราไม่รู้อนาคตว่าเอ้ยเราทำงานอยู่เนี่ยจะมีอีเมลให้มา early retire ไหมผมเชื่อว่าถ้าเราเปิดปีด้วยรอยยิ้มด้วยทัศนคติดีๆเนี่ยมันจะทำให้สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรานะครับเพราะฉะนั้นนะรบกวนเรียนชวนเลยนะครับคือถ้าอารมณ์คนเรามันดีอ่ะเดี๋ยวมันจะเห็นแง่งามในชีวิตและจะพบทางออกกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับน้องๆขอบคุณที่ 9 มกราคมนะครับแสนสนั่นพันสั่นสู้ครับ
อ่ะแสน
ตัวนั้นไม่เห็นมีป้ายเลยอ่ะพ่อ
ว่าแล้ว เฮ้ย ดึงทำไมอะ
อ่ะ เหมือนกันละ
เฮ้ย มึงคุยกับใครอะ
เปล่า ไม่ได้คุย ขึ้นไปดูข้างบนเป็นไงบ้างอะ
ต่อยกันเหยาะแหยะ กูไม่รู้ด้วยเขาคัดมวยมายังไงอะแม่งต่อยกันปวกเปียกมะ
ค่อยสบายใจหน่อย บอกว่าที่เนี่ยเคยมีคนเอาไปทำบ้านผีสิงด้วย
อยู่กันเป็นบอยแบนด์เลย มันจะฆ่าไอ้เหี้ย มึงด้วยมึงอย่าขยับมึงจะกอดพ่อมึง
หนูมีหมอแนะนำลองวิธีใหม่บ้าง
ฝังเข็ม
นี่หน้าคนไม่ใช่กระถางธูป
มีใครจะช่วยปักไหม
เฮ้ยใครมาคุยกับ
เดี๋ยวกูเอง Hello, it's break out, not tired and for out, it's breaking now for out.
Ich brauche ein Telefon.
ต่อยกับไอ้แสนไม่สัตว์
แล้วมึงต่อยกูปะล่ะ
มันจะต่อยกู
มึงดูไม่ออกจริงๆเหรอว่ามู่ไม่ได้ชอบมึงอะ
นึกว่าพี่โดนนาซาจับตัวไปแล้ว
รู้เหรอนาซาอยู่ไหนนะ
ชลบุรี
นั่นนาเกลือ
ปทุมธานี
นาข้าว
อีสาน
นาแล้ง
สวิตเซอร์แลนด์
นาฬิกา
หนูงอนอาอยู่ มู่ไม่ชอบนักมวยอ่ะ มู่ไม่อยากเห็นคนรักต้องเจ็บตัว
มึงมีทั้งมวยเข่า มวยหมัด มวยเตะ พวกกูจะปั้นมึงเอง มึงจะต้องเกิด ไอ้แสน
บอกตัวเองไม่ว่าเจ็บแค่ไหนเธอมันยังสู้ไหวก็อย่าไปถอยมัน บอกตัวเองไม่ว่าเจ็บกี่ครั้งจะตกอับช่างมัน no สน no care มีแพนด้ามีแพนด้าอยากจะเห็นเห็นมีแพ นด้ามีแพนด้ามีแพนด้าโดนต่อยหน้าแต่ก็กลับมา
ทำไมอ่ะเขาเย็บให้ไม่ครบอ่ะ
นิ้วเพื่อนหรือมีเกินมา1นิ้วอ้วก็เย็บคืนให้ไป11นิ้ว
แต่มึงโดนเลย ข้างซ้าย4ข้างขวา7
มีแพนด้าโดนต่อยหน้ายังลุกขึ้นมา
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเสพหนังเหมือนเดิมตอนนี้อยู่กับพี่หมีแพนด้าเพราะว่าเป็นกิมมิคหนึ่งในเรื่องของแสบสนั่นพันใส่หน้านะครับจากตัวอย่างที่เพื่อนไม่ได้ดูไปหรือว่าบรรยากาศรอบสื่อเป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้นำแสดงโดยเก้าจิรายุแล้วก็ฝนศนันธฉัตรนะครับก็บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ต้นตอของเรื่องนี้มาจากแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าเพื่อนๆต้องรู้จักกันอยู่แล้วแต่พอมันเป็นแสบสนั่นพันสั่นสู้ก็จะคล้ายๆกิมมิคเดิมแต่ว่าจะเพิ่มในเรื่องของนักแสดง gen ใหม่แล้วก็ตลกแบบใหม่ที่เสิร์ฟเข้าไปในเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่ามุกตลกอ่ะมันเป็นมุกตลกที่ดูแล้วมันฮาธรรมชาติมากไม่ได้เป็นเหมือนกับยัดเยียดเพื่อให้มันตลกแต่ว่าจังหวะแล้วก็ movement ของมันอ่ะดูแล้วแบบแอบขำไปทั้งเรื่องเลยส่วนเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรที่แบบมากมายหรือว่าเยอะจนเกินไปแต่ว่าดูแล้วน่าติดตามซึ่งตัวโกงหล่อมากก็คือพี่ชินชินวุฒินั่นเองแล้วก็เป็นตัวโกงที่แบบทำอะไรก็เท่ อยู่ในเรื่องนี้คือแบบโหยังกับดาราเนื้อเรื่องผมจะไม่ spoil นะครับจะพูดคร่าวๆแค่ว่าพระเอกเนี่ยเป็นนักมวยที่อยากจะได้เข็มขัดแชมป์อยากจะเป็นที่หนึ่งแต่ว่าต่อยไม่เก่งสู้ไม่เก่งล้มเป็นอย่างเดียวล้มมวยเป็นอย่างเดียวเลยวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเก่งมวยขึ้นมาก็เลยหาข่าวแล้วไปเจอแชมป์มวยเก่า3คนที่รวมตัวกันที่เคยแบบเป็นแชมป์มาก่อนแล้ววางนวมไว้แล้วทีนี้ก็จะไปเกิดการ3คนนี้ก็เลยฝึกให้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆต้องติดตามชมในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับแสบสนั่นพันสายหน้าผมบอกได้เลยว่าเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ต้อนรับต้นปีมอบความฮาให้กับเพื่อนๆทุกคนดูแล้วผมรับรองว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกลับบ้านแน่นอนโอเคไหมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับก่อนจะจากกันฝากไว้อย่างแน่นๆเลยว่ากดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราเสพหนังด้วยเพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆของผมนะครับได้ผลิตคลิปต่อไปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่ามีคอนเทนต์แบบไหนอยากจะให้ผมทำหรือว่าเสนอไอเดียขึ้นมาเนี่ยพิมพ์ใต้ล่างนี้ได้เลยและเดี๋ยวผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับไปพี่หมีสวัสดีครับ